สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีรถมือสองมาให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เห็นผมก็คือมีรถมือสองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันตลอดนะครับ ยังไงกดติดตามกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะ เพื่อเวลาผมลงคันใหม่ๆไป มันจะได้แจ้งเตือนไปในโทรศัพท์ของพี่ๆนะนี่ครับเดี๋ยวผมวันนี้จะมารีวิวรถเป็นรถคลาสสิกนะ ตอนนี้อาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวมันเป็นกล้องหลังนะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ถูกใจใต้คลิปวิดีโอนะโอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องก่อนนิดนึง นี่นะครับเป็นโตโยต้านะครับคันนี้ โคโรล่านะ ตอนนี้เป็น Toyota Corona อันนี้เครื่อง1,600นะคันนี้นะครับภาษีเต็มพร้อมโอนนะคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นป้ายเพชรบูรณ์นะนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวรอบๆคันก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แอร์เครื่องเสียงใช้ได้หมด
เครื่องเดี๋ยวผม นี่นะครับสภาพภายนอกนะเดี๋ยวผมพาดูภายนอกก่อนนะ คันนี้นะครับเดี๋ยวขอดูเล่มนิดนึง นี่นะครับเล่มทะเบียนของเขานะครับ วันจดทะเบียนที่8 กันยายน 2523 นะครับเป็นรถคลาสสิกนะคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับเป็นเครื่อง1,600นะ Toyota Corolla นะครับคันนี้เบนซินนะคันนี้ สีสวยมากเป็นรถคลาสสิกนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะคันนี้ภาษีเต็มนะครับนี่ครับ1,600นะ นี่นะครับ เดิมๆนะครับคันนี้ครบๆเลย นะครับสีนี่ สวยมากครับคันนี้ นี่นะ เนื่องจากพี่ๆนะครับที่พลาดคันที่แล้วไปนะ คันนี้มาใหม่แล้วนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ กระจกครบๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวผมดูภายนอกก่อนนิดนึง กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะนี่ผมกำลังเดินอยู่นะเดินดูอ้อมคันอยู่นะครับ สภาพโอเคมากคันนี้ครับน่าจะ 99% นะครับนี่ครับพรบครับ2565นะนี่นะครับ พร้อมโอนนะครับนี่เล่มอยู่กับผมแล้วชุดโอนอยู่กับผมแล้วนะครับ กระจกสวยนะครับคันนี้ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ ผมก็พยายามถ่าย กระจกดีนะครับคันนี้ ด้านข้างนะแต่ผมขอเปิดประตู เปิดประตูเปิดง่ายนะครับคันนี้ ภายในนี่ก็คือเขาใช้งานอยู่เลยเป็นรถที่เขาใช้งานชีวิตประจำวันอยู่เลยครับคันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะ เครื่องเสียงใช้ได้แอร์เย็นนะครับคันนี้ โอเคนี่กระจกนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้
หมดนะของเดิมหมดไม่ใช่
เป็นของเดิมๆเลยนะครับคันนี้ ประตูปิดเบาๆก็สนิทนะครับคันนี้ นะครับ นี่นะ เป็นยี่ห้อของเขาเลยนะครับโคโรล่านะโคโรนานะครับ คันนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างครับคันนี้เขาใช้งานตามชีวิตประจำวันอยู่นะ เขาใช้งานเขาขับไปไหนมาไหนอยู่นะ ครับคันนี้ เดี๋ยวผมขอลองนั่งก่อนนิดนึง มาดูเรือนไมล์หน่อยครับ ตอนนี้เลขไมล์นะครับ 394,621 ห้องประตูปิดสนิท คลาสสิกนะครับคันนี้หายากมาก นานๆจะมาทีนะคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอันนี้เป็นเกียร์ ปกติเกียร์ธรรมดานะนี่ครับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยดีครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับนี่เข้าเกียร์ว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เปิดขึ้นมานี่แอร์เย็นเลยนะครับ แอร์เย็นเลยทีเดียว โอ้สตาร์ทติดง่ายครับคันนี้ โอ้สตาร์ทติดง่ายครับ โอ้โห ทีเดียวเขาใช้งานตามชีวิตประจำวันอยู่เลยนะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่ครับ เบรกมือก็ยังใช้ได้นะคันนี้นะครับ เกียร์ดีนะครับคันนี้ เดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์ก่อนนิดนึงนะ ใช้งานครบๆเลย ลองดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับห้องเครื่องครับ เดิมๆนะ เดิมๆครับเงียบๆเลยทีเดียว อ๋ออันนี้ร้อนจีเลย อันนี้เขาเพิ่งขับมานะผมก็คงไม่เปิดดีกว่าเพราะว่ามันร้อนนะครับมันยังร้อนอยู่นะ แต่เครื่องใช้งานปกตินะ เครื่องใช้งานปกติเลยเดินเบาไม่มีปัญหานะครับนะ ไม่มีหยดไม่มีย้อยนะครับเนี่ยนะ เครื่องโอเคนะครับคันนี้นะ เครื่องโอเคเลยนะ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเครื่องไม่มีปัญหาครับเครื่อง 100% ครับคันนี้วิ่งทางไกลได้นะ วิ่งทางไกลได้หรือใครอยู่ยังไง
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้งานอยู่
เขาใช้อยู่หรืออยากจะให้เขาไปส่งยังไงโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะ เดี๋ยวผมมาดู ชุดข้างหลังนะ เดี๋ยวผมมาดูคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับก็คือรถเป็นรถเดิมๆนะ นี่ครับ
ใช้เนี่ย เออสวย
นี่ครับไปข้างท้ายนะ เดิมๆเลยนะคันนี้นะครับไม่ติดแก๊สนะ กระจก นะครับ อันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ครับ สวยๆเลยทีเดียว ก็สำหรับ Toyota Corolla คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,600 นะคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับสามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะคันนี้เขาเปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทสามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายนะครับผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถเข้ามาซื้อหรือขายได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ปิกอัพอย่างนี้เขาเสียจ้ะ